การฟื้นฟูเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะบอกให้คุณผู้ชมที่กำลังชมคลิปอยู่ตอนนี้ให้ได้ติดตามกันเพราะว่าแนวนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองด้วย
ค่ะ
อยากจะให้พูดเรื่องนี้อีกทีนึงนะฮะเมืองหลักเมืองรองคืออะไรยังไงฮะ
คือ เมื่อก่อนเนี้ย
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยการท่องเที่ยวมันกระจุกตัว
อ๋อ
เราก็ไปพัทยาไปหัวหินไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตไปหาดใหญ่
ฮะ
ไปสุราษฎร์เพื่อไปสมุย
อืม ครับ
ประมาณนี้
อืมฮะ
ถูกไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านมองเห็น
ครับ
ว่าประเทศไทยมีเมืองที่มีศักยภาพของการท่องเที่ยวเนี่ยเยอะกว่านั้น
อืมคืออาจจะไม่ได้ใช่แค่เมืองประจำที่เรารู้จักเราไปกันอย่างงี้
ใช่ ไม่ใช่
อ๋อ
หยุดสามวันไปเชียงใหม่
ใช่ไปเชียงใหม่
หยุดสามวันไปภูเก็ต
อา
หยุดสองวันไปพัทยาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้โฮประเทศมีตั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
อ่าท่านก็เลยประกาศเมืองรองขึ้นมาห้าสิบห้าจังหวัด
อีกห้าสิบห้าจังหวัด
ใช่
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออแต่ที่นี้ท่านประกาศไปปั๊บเนี่ยมันก็เป็นเมล็ดพันธุ์
อืมเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ให้แก่จังหวัดต่างๆเนี่ยที่จะไปรดน้ำพรวนดินให้มันโผล่ผุดขึ้นมา
ครับ อืม
นะ หลายจังหวัดทำได้ดี
เริ่มกันแล้วล่ะ
ถ้าภาคเหนือเนี่ยนะคะ
ครับ
เชียงราย
อืมโอ้โฮอันนี้
ทำได้ดีมาก
เหมือนจะเป็นเมืองหลักเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
แพร่น่านทำได้ดีมาก
ดีเลยทีเดียว
นะคะ
ครับ
ภาคอีสานโชคดีมาก
ครับ
สายมูมาเอง
โอ้เขาอยู่กันเป็นกลุ่มก็จับกลุ่มกันนะ
โอ้โห
จับกลุ่มเลย
นครพนมสกลนครหนองคายบึงตอนอุดรธานี
อุดรธานีนะเมืองกาญ นี่เขาจับกลุ่มนะ
พญานาคเลื้อยกันเต็มไปหมดเลย
<laughs> ได้กลุ่มนี้เลย
ใช่
แล้วเป็นเมืองรองหมดเลยนะเนี่ย
เป็นเมืองรองหมดเลย
อ๋อ
สายมูมาเอง
เลยจากโคราชขอนแก่นปุ๊บนี่โค้งเวิ้งนี้เมืองรองหมดเลย
อ่า คือเมื่อก่อนในอีสานไปก็คือเขาใหญ่
ครับ เอาหยุดแค่นี้ก่อนงี้เออ
ใช่ ไม่ได้ไปไหนไกลๆกว่านั้นแต่นี่สายมูกันไปกันที่ตรงนู้นเยอะแยะมากมาย
ครับ ฮะ
นะฮะ
อืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
ประกอบกับกระทรวงวัฒนธรรม
อา
ได้กระทำการที่มันเสริมสร้างเมืองรอง
ครับ อื
ก็คือ
ม คือ
การท่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถี
โอ้โฮไอ้นี่ชื่อนี่เพราะไพเราะมากนี่ตรงมากนะ
เออเขาก็ให้เราไปเที่ยวชุมชนเพราะประเทศไทยเราเนี่ยประกอบด้วยชุมชนชนเผ่าเยอะมาก
ครับ อ๋อชาติพันธุ์
โอ้ยเรามีชาติพันธุ์มงแมวเยาลีซออีก้อกะเหรี่ยงปะปะกยอลาว
เยอะเลยนะ เงาะป่าซาไกด้วยไหมเนี่ย
ใช่
นี่ทั่วประเทศเลยนะ
ถูกต้อง มองกงมอง
ถ้าทั่วประเทศนี่เยอะมากนะครับพี่อีท
มีเยอะมาก
ครับ
มันก็เลยทำให้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวดังกล่าวนี้
อืม
ซึ่งมันไม่ได้แค่ส่งเสริมการท่องเที่ยวธรรมดา
ครับ ครับ
ชุมชนมีรายได้
ใช่
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ใช่
คนตระหนักเรียนรู้วัฒนธรรมของชาติ
อืม
มีความเข้าใจ
ครับ
มีความภาคภูมิใจ
อืม
มีการอนุรักษ์
ครับ
มีการส่งเสริม
อืม
นี่เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลกับการที่มีการเปิดเรื่องการท่องเที่ยวเมืองรองซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมขานรับในแง่ท่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถี
อืม สุด ๆ ครับ
ส่วนกระทรวงมหาดืไทยกับกระทรวงท่องเที่ยวเขาผนึกกำลังกัน
อ ม อ๋อ ร่วมกัน
ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปณวัดวิถี
โอท็อป ณ วัดวิถี
ก็คือเอาสินค้าโอท็อปกับการท่องเที่ยวเนี่ย
อา ครับ
ช่วยซึ่งกันและกัน
อืม
นักท่องเที่ยวมาเยอะโอท็อปขายดี
มาเยอะ อา ถูกต้องเลย
โอท็อปดัง
ครับ นักท่องเที่ยวมา
นักท่องเที่ยวอยากมา
เออ อยากมาเห็นของจริงว่ามันเป็นยังไง
อยากมาเห็นวิธีการผลิตอยากมาเห็นของจริง
นักท่องเที่ยวอยากมาทำด้วยอะ ทำไง?
อ่ะเราก็มีอันนี้เดี๋ยวต้องคุยกันอีกเลยนะ
อ๋อ ต้องคุยอีกอา
อ่าเป็นเรื่อง
อันนี้
Creative Tourism
เป็นน้ำจิ้มไว้ก่อน
การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์
อ๋อ งั้นเอา เอาของกระทรวงวัฒนธรรมกับกระทรวงมหาดไทยก่อน
อ่าพระกระทรวงวัฒนธรรมก็คือท่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถี
ครับ อืม
เรียนรู้วัฒนธรรมชุมชน
อ๋อ ครับ
โดยเฉพาะยิ่งชาติพันธุ์
ชาติพันธุ์
ส่วนทางด้านของกระทรวงมหาดไทยโดยกรมพัฒนาชุมชน
ครับ ครับ
ร่วมกับการท่องเที่ยวก็คือโอท็อปนวัดวิถี
อือฮึ อืม
ซึ่งเป็นการยิงนกนัดเดียวได้สองตัว
ครับ
ก็คือได้ขายโอท็อปด้วย
อืม
ได้ฟื้นฟูการท่องเที่ยวด้วย
อ๋อครับ
ถูกไหม ก็จะทำให้มีการพัฒนาสินค้าโอท็อป
ครับ
เพื่อให้เป็นสินค้าที่ขายดี
อืม
ขณะเดียวกันก็ต้องใช้โอท็อปเนี่ยดึงคนเข้ามาเที่ยว
ดึงคนมาเที่ยว
แล้วเมื่อมีคนมาเที่ยวโอท็อปก็ขายดีมันก็จะช่วยกันแบบนี้
อ๋อช่วยกัน
นี่แหละค่ะด้วยวิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์ในการที่จะใช้การท่องเที่ยวในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ทั้งการท่องเที่ยวเมืองหลักและการท่องเที่ยวเมืองรอง
อืม
ทีนี้ที่ก๊อปปี้พูดไว้ว่าเอ๊ะถ้าเราจะไปซื้อสินค้าโอท็อปแต่เราอยากจะทำเองได้ไหม
ผม เออ ผมเป็นคนชอบทำ
อ่าถ้าฉะนั้นเดี๋ยวรอบหน้าเรามาคุยกันถึงเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ซึ่งเป็นกระแสใหม่ของการท่องเที่ยวและประเทศไทยเรานั้นขานรับได้อย่างยอดเยี่ยม
ใช่แล้วนะครับ นี่เป็นเรื่องราวเบื้องต้นเท่านั้นนะฮะที่คุณผู้ชมได้ติดตามชมคลิปมานะฮะ เรื่องของการท่องเที่ยวเป็นเรื่องหลักเลยนะฮะที่ทำให้การฟื้นฟูประเทศเนี่ยกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะ เพราะฉะนั้นทุกๆเมืองในทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัดรีบนะฮะทำให้ความเขาเรียกการที่ให้นักท่องเที่ยวได้ไปเมืองคุณเนี่ยได้กลับมาไวๆนั่นเองนะฮะ
ใช่
หมดคลิปนี้เมืองไหนที่คุณอยากไปรีบไปเลยฮะ อาจจะเจอเราสองคน